สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเทคนิคการใช้โปรแกรม Construct 2 นะครับ ในการทำภาพคนหรือว่าภาพสัตว์นะครับ ให้มีการเคลื่อนที่หรือว่าให้เดินไปเดินมากลับไปกลับมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ในที่นี้เราก็ไปหาภาพ Animation นะครับ อาจจะเป็นภาพ Animation ของภาพคนนะครับ หรือว่าภาพสัตว์นะครับ ในที่นี้ก็จะไปหาจาก Google กันแล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่า Animation แล้วก็ค้นหาก็จะได้นะครับ เมื่อเราได้ภาพ Animation ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ไปทำการใช้โปรแกรมหั่นภาพหรือว่าตัดภาพออกเป็น ภาพย่อยๆ แต่ละภาพนะครับ อาจจะใช้เทคนิคโปรแกรม shoebox นะครับ ซึ่งได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ชื่อคลิปว่าการตัดภาพ Sprite Sheet ด้วยโปรแกรม shoebox เพื่อทำภาพ Animation Construct 2 นะครับ ไปดูคลิปนี้กันก็ได้นะครับ วิธีการทำทำอย่างไร เมื่อเราได้ภาพตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราจะมาทำให้เป็นการ์ตูนเดินไปเดินมา หรือว่าเอาไปใช้ในเกม ให้เป็นตัวศัตรูเดินไปเดินมาก็ได้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็จะเปิด Construct 2 ขึ้นมา เสร็จแล้วก็จะไปที่ไฟล์ New นะครับ New Empty Project กดปุ่ม Open ขึ้นมา กำหนด Windows Size นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างก็จะใช้ค่า default ตรงนี้แหละนะครับ เป็น 854480 นะครับ Layer แรกก็จะตั้งชื่อว่า BG นะครับ เราก็จะสร้าง background ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า BG จากนั้นก็จะไปนำภาพฉากหลังเข้ามานะครับ เมื่อได้ฉากหลังแล้วนะครับ ก็จะทำการเพิ่ม layer ขึ้นมานะครับ ในที่นี้นะครับใน layer นี้เราก็จะสร้าง Animation นะครับ Object ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object แล้วก็เลือก Sprite นะครับ จะตั้งชื่อว่า Man นะครับ กดปุ่ม Insert แล้วก็ไปนำภาพต่อเนื่องเข้ามา โดยนำเข้าตรง Animation Frame ตรงนี้นะครับ คลิกขวา Import Frame from File นะครับ จากนั้นก็เลือกภาพแรกนะครับ มาจนถึงภาพสุดท้ายกดปุ่ม Open นะครับ ทำการลบเฟรม0ทิ้ง delete ทิ้ง พร้อมกับมากำหนด property ของ Animation นะครับ เปลี่ยน loop จาก no ให้เป็น yes นะครับ ส่วน speed นี้เราจะ test ดูก่อนนะครับว่าความเร็วในการเดินนั้นเหมาะสมหรือยัง โดยการคลิกขวาที่ Animation Default ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก Preview นะครับ ทีนี้สังเกตจากภาพนี้ รู้สึกจะเดินช้านะครับแล้วก็ปิดไปก่อน จากนั้นก็มากำหนด speed นะครับ ในการเดินก็ จะเพิ่มเป็น 10 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มา test ใหม่ครับ คลิกขวา Preview นะครับ รู้สึกจะมีการเดิน smooth ขึ้นแล้วนะครับ เราก็ปิดนะครับ แล้วก็ ปิดการสร้าง sprite ตัวนี้ไปนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะสร้างมาอีกตัวหนึ่งนะครับ คลิกขวา insert new object เลือก sprite นะครับ ทีนี้จะเป็นภาพสัตว์บ้างเป็นเต่านะครับ turtle นะครับ ตั้งชื่อว่า turtle กดปุ่ม insert นะครับ พร้อมกับไปนำภาพ animation เข้ามาเหมือนกันนะครับ import frame from file แล้วก็ไปนำภาพ animation ทุกภาพนำเข้ามา คลิกขวา delete frame 0ทิ้งเช่นเดียวกันนะครับ loop ก็ให้เป็น yes นะครับ ส่วน speed ก็ให้ test ดูก่อนเหมือนกันนะครับ preview ดูนะครับ เดินพอใจหรือยังถ้าช้าไปอยู่ก็ อาจจะเพิ่ม speed ไปสัก 8 เร็วไปไหมนะครับ test ดูก่อน preview น่าจะได้นะครับ 8 จากนั้นเมื่อเราได้เฟรมตามที่เราต้องการแล้วเราก็ปิดลงไปนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ทั้งภาพการ์ตูนและภาพสัตว์แล้วนะครับ เราก็จะมา กำหนดให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปมาเองทำอย่างไรนะครับ ในตอนที่เรายังไม่ใส่ behavior เราจะลอง run layout ดูก่อนนะครับ เมื่อเรา run layout ขึ้นมาเราจะเห็นว่าการ์ตูนนั้นมีลักษณะ animation นะครับ ก็คือเป็นการขยับเท้าหรือว่าเดินอยู่กับที่นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันเคลื่อนที่ไปมานะครับ เราก็จะใส่ behavior ให้มันทั้ง 2 ตัวนะครับ คลิกที่รูปผู้ชายนี้ก่อน คลิกที่ behavior นะครับ กดบวกแล้วก็มาใส่ behavior ชื่อว่า sine นะครับ กด add เข้าไป แล้วก็ปิดนะครับ เต่าก็เช่นเดียวกัน คลิกที่เต่าก่อนแล้วก็ behavior กดบวก แล้วก็มาเลือก behavior ชื่อว่า sine นะครับ กด add เข้าไป แล้วก็ปิดครับ ทีนี้เราก็จะมากำหนดค่านะครับ ในส่วนของ property sine นะครับ ให้มีการ movement ในแนวนอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ period แล้วก็ magnitude จะเป็นตัวกำหนด ระยะทางในการเคลื่อนที่ไปมานะครับในที่นี้ก็จะให้ period ของคนเดินนี้สัก 10 ก็แล้วกัน จากนั้น magnitude ก็จะให้เดินทางสักระยะทาง 100 นะครับ magnitude ส่วนเต่านะครับก็จะมากำหนด period นะครับสัก 20 นะครับ magnitude ก็จะเอาสัก 150 นะครับ เมื่อเรากำหนดค่าทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา run layout ทดสอบดูนะครับในการเคลื่อนที่นะครับ จะเห็นว่านะครับ มีการเคลื่อนที่ กลับไปกลับมาแต่นะครับ ยังไม่มีการหันหลัง หันหน้าให้ถูกทิศทางนะครับ จะเป็นการเดินถอยหลังนะครับ จะเป็นการเดินถอยหลังทั้งเต่าและคนนะครับ ทีนี้เราอยากให้นะครับ Object ทั้งสองนี้ หันหน้าไปถูกทิศทางเราจะทำยังไงในการเดินไปเดินมานะครับเราก็มาที่ Event Sheet กันนะครับ ทำการ add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ man ก่อนนะฮะ ดับเบิลคลิกที่ man แล้วนะครับเลื่อนมาที่ is on screen นะครับดับเบิลคลิกที่ is on screen เมื่อปรากฏอยู่หน้าจอ แล้วก็คลิกขวาหน้า man ขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ add ครับ เลือก add sub event ขึ้นมา จากนั้นนะครับไปที่ system นะครับ compare to value ทำการเปรียบเทียบค่า 2 ค่านะครับ first value ให้ลบ0ออกนะครับ พิมพ์คำว่า man ขึ้นมานะครับman แล้วก็พิมพ์ dot ลงไป แล้วพิมพ์ตัว s นะครับ แล้วก็เลือก sine จากนั้น dot ลงไปอีก เลือก cycle position นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้น equal to ให้เปลี่ยนเป็น less than นะครับ น้อยกว่า 0.25 นะครับ ใส่เลขเข้าไป 0.25 คลิกที่ปุ่ม done จากนั้นนะครับให้ทำการคลิกเมาส์ขวาข้างหน้า System นะครับ แล้วก็เลือก make or block นะครับ เราจะเพิ่มคำว่าหรือลงไปนะครับ คลิกที่ or block เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกลงไปที่ System หนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าพอเราคลิกไปที่ System นี้นะครับ สีส้มจะเริ่มปรากฏจากตรงนี้นะครับ จะไม่เต็มบล็อกนะครับ แต่ถ้าเราคลิกตรงนี้มันจะเต็มบล็อกนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้จะไม่เต็มบล็อกนะครับ เพื่อเราจะ Copy เงื่อนไขนั่นเองนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ เมื่อเรา Ctrl C Ctrl V เสร็จเราจะได้ 2 คำสั่งแบบนี้ภายในบล็อกเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า or อยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกขึ้นมา เปลี่ยน less than เป็น greater than มากกว่านะครับ จุด25 เปลี่ยนเป็นจุด75นะครับ แล้วก็ done ทีนี้นะครับให้มาที่ add action ตรงนี้นะครับ คลิกที่ add action ไปที่ man นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วทำการ set mirror นะครับ set mirror เป็น mirror done จากนั้นคลิกลงไปนะครับที่บล็อกนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ คลิกขวาตรงนี้ให้ add แล้วก็เลือก else นะครับ ถ้าไม่ใช่ 2 อย่างนี้นะครับ เราก็ add action ไปที่ man อีกครั้งหนึ่งดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วไปที่ Set Mirror นะครับ ทีนี้ให้เลือกเป็น Not Mirror นะครับ Done นี่คือคำสั่งที่ใช้ในการให้ตัวละครหรือว่าตัว Object นั้นหันหน้ากลับทิศทางนั่นเองเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบเฉพาะผู้ชายดูก่อนนะครับ รันแล้วขึ้นมานะครับ ตอนแรกเดินมาฝั่งนี้เห็นไหมครับ พอเดินครบแล้วก็จะหันหลังกลับนะครับ พอมาครบระยะทางแล้วก็จะหันหลังกลับแบบนี้ไปมานะครับ เต่าตอนนี้ยังถอยหลังอยู่นะครับ เราก็ทำเต่าเหมือนกันนะครับ มาที่ add event นะครับ ไปที่ turtle นะครับ แล้วก็เลือก is on screen เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คลิกขวานะเลือก add sub event เหมือนกันนะครับ ไปที่ system compare to value ลบศูนย์ออกนะครับ พิมพ์คำว่า turtle ขึ้นมา dot sine นะครับ dot sine dot cycle position นะตัวแรกเลยนะจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น less than 0.25 นะครับ done คลิกขวา make all block นะครับ แล้วคลิกลงมาที่ system Ctrl C Ctrl V นะครับ เพื่อให้มันเป็นการใช้ all นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนจาก less than เป็น greater than นะครับ เปลี่ยนจุด25 เป็นจุด75 done เสร็จแล้วนะครับ add action turtle นะครับ แล้วก็ไปที่ set mirror นะครับ ให้เป็น not mirror done จากนั้นคลิกลงไปตรงนี้หนึ่งครั้งพร้อมกับคลิกขวาขึ้นมา แล้วก็ add else นะครับ add else add action turtle นะครับ set mirror เป็น mirror done นะครับ เมื่อเราสั่งแบบนี้เสร็จเราก็จะมา run layout ทดสอบดูนะครับ ทั้งเต่าทั้งคนจะต้องเดินถูกทิศทางทั้งสองนะครับเดินหน้านะครับ คนกลับไปแล้วนะครับ เต่าก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อถึงระยะทางที่เรากำหนดนะครับ ก็จะเดินกลับไปกลับมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ในงาน CAI ก็ได้งานการ์ตูน Animation หรือว่างานเกมนะครับ เราสามารถที่จะไปทำลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ลองไปต่อยอดนะครับ หรือประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับสำหรับ Construct 2 เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ